ได้ยินข่าวว่าซื้อของดิจิตอลกิตอนซื้อโทรศัพท์ไอโฟนไอโฟนได้ได้ยินข่าววางสันเนาะเงินดิจิตอล บานข่าวมาใหม่อีกบ่บ้านนี่ ว่าบ่อนุญาตอนุมัติแล้วพวกมึงคือบ่คุยกันก่อนวะ ก่อนสิออกมาออกข่าวคือบ่คุยกันก่อนกูบ่ฮู้หรอกว่าสิแจกได้หรือแจกบ่ได้บ่รู้ตอนนี้ ถามว่ามั่นใจบ่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อืม มีผู้นำมีนายกตั้งสามสมองสามหัวผมยังสู้ลุงตู่หัวเดียวบ่ได้ เออลุงตู่ขอขอโทษเด้อข่อยว่าให้เจ้ากลับมาโลดกลับมาบริหารแน่ เออ เอาพวกผู้นำสามหัวนี่หัวขี้เลื่อยแล้วไปวีถิ่มไปกดลงซักโครกแน่นี่คิดหยังบ่ออกกันเลยนี่นำตั้งแต่พ่อใหญ่ทักษิณไปนำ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 ไปเลียตีนแต่พ่อใหญ่ทักษิณเออบ่บริหารประเทศบ่มีหยังเกิดขึ้น บอกว่าว่าคันได้มาเป็นรัฐบาลแล้วเขาของสิถือลงสิซอยเหลือนู่นนี่นั่นสุดท้ายไปเด้ แพงไปยิ่งกว่าลุงตู่อีก เศรษฐกิจล่ะกูอุตส่าห์เลือกว่า พรรคเพื่อไทยว่ายุคลุงทักษิณน่ะเขามาบริหารน่ะมันรุ่งเรือง ข้อยก็เลยเลือกเขาก็คิดว่ามันสิรุ่งเรืองคือเก่าคือยุคทักษิณอยู่แต่มันบ่ใช่แล้วมันคนละหัวสมองคนละเบอร์แล้วบัดนี้ฮู้แล้วบัดฮู้แล้วหูแจ้งตาใสแล้วบัดนี้ เออเป็นไหนบัดเศรษฐกิจแม่งนักธุรกิจเขามาเป็นบริหารเป็นผู้นำเป็นธุรกิจพังก็หลายกว่าเก่าอีกเป็นไหนโรงหอกโรงงานแม่งเก่งชิบหายไปบอดของแพงกว่ายุคลุงตู่เข้าไปอีก แก้ไขหยังได้บ่แก้ไข ขี้หีนอแตดยังบ่ได้จักอย่างจักแนวเลยเออมาเป็นผู้นำแล้วก็ล่องลอยอยู่ในอากาศลอยไปแล้วก็ลอยมาเป็นเจ้าพ่อพวงมาลัยลอยไปแล้วก็ลอยมาอยู่วันวันหนึ่ง ประชุมแม่งแต่เงินลิจิตอลอยู่หั่นล่ะแล้วแต่มาตรานั่นเดี๋ยวมาตรานี่เดี๋ยวเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเฟสสี่มันสิเฟสหยังมันสิผมมปีเลยนี่ มันสิสิ้นปีแล้วตัวประชาชนไปเมื่อมื่อเว้นหนึ่ง เอออันที่ไล่ไปน่ะไปเอิ้นลุงตู่มาบริหารซะ เออคนเคยว่าให้เราอยู่ลุงตู่ อืม เพราะว่าเราก็มาบ่ถือของประชาธิปไตยนำล่ะก็คอยสิว่านั่นบ้านนี้เป็นไงจังไหนบ้านเลือกผู้นำประชาธิปไตยเป็นได เป็นได แย่หลายกว่าเก่าอีก โอ้ยตั้งสามหัวผู้ใดตั้งสามสมองผู้ใดนายก สมัยนี้ตั้งสามหัวสามสมองหุ่นซอยกันยังคิดบ่ออกอยู่ เป็นไหนเศรษฐกิจแม่งพังหลายกว่าเก่าเขาของแม่งแพงหลายกว่าเก่าโกหกตอแหลไปหมื่นเว้นหนึ่งเดี๋ยวมันก็หมดสมัยแล้ว เพราะเผลอนายกอาจสิล่องหนหายไปอีกก็ได้นี่ โอ้ยกูก็เงือดไหลบัดนี้ เออมันคือสิบ่มีอีกหรอกเนาะ ยิ่งเฮ็ดไปยิ่งบริหารไปยิ่งเฮ็ดไปยิ่งทำลายพรรคเจ้าของเลย เป็นไงข่อยผู้นึงล่ะข่อยบ่เลือกแท้แน่นอนล่ะข่อยผู้นึงล่ะ จบพ่อกันเลยอ่ะ เออ บริหารประเทศเป็นไงมิดซีรีเขากีบเมฆเลย บ่มีหยังบ่มีข่าวหยังคืบหน้าเลยมีแต่ข่าวเขาของแพงขึ้นกับข่าวโรงงาน ยุบตัว ย้ายหนี โอ้ยเสียแห้งกูเลือกหากัวหาต่ำ